เอาแล้วนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา สอน PvP นะครับ วันนี้ไม่มีเพื่อนเล่นนะครับ ก็จะมาสอน ตกลง PvP หรือมัน PvE วะเนี่ย นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้คุณตีอย่างนี้ครับ ตีรัวๆนะครับ หรือว่าถ้าศัตรูอยู่ไกลไปก็ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับตีรัวๆนะครับ ถ้าคนไม่เก่งตีรัวๆนะครับตีอย่างนี้ครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้ครับ รู้ไหมนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นั่นครับคราวนี้จะเป็นตีเป็นวงกว้างนะครับ ถ้าคุณตีรัวๆอย่างนี้นะปึ๊บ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  จากนั้นคุณก็กระโดดไปนะครับปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ แต่ถ้า ศัตรู มันมีจำนวน ถ้าศัตรูมันล้อมเราอย่างนี้นะครับ ให้เราพยายามอ้อมนะครับแล้วก็ตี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 อย่างนี้ครับ ตกลงมาสอน PvP หรือจะมาสอน PvE กันแน่เนี่ย อย่างนี้นะครับ ครับ อ่า แล้วถ้าสมมติศัตรูโหดกว่าเรานะครับ เอานี่มา โหดกว่าเราเช่นตัวนี้ ไม่ก็ตัวนี้นะครับ ก็ คุณก็ต้องมีธนูนะครับ ธนูขอแนะนำเป็น ดอกนี้ครับ แต่ผมจะมาใช้อันนี้ โอเค เดี๋ยวเลือดไม่รี <coughs> ตอนนี้ก่อนนะครับ ถ้ามันมีจำนวนมากกว่าเรานะครับ แล้วมันเป็นตัวอะไรที่ตีแรงอย่างนี้นะครับ ให้เราตีไปแล้วก็พยายามวิ่งหนีครับ แต่ถ้ามันอยู่ตรงหน้าเราแล้วไม่มีตัวอะไรมาเยอะนะครับ ให้เราหนีครับ แต่ถ้าเหมือนเดิมครับ โอ้ยโอ้ยตีผิด ตีผิดชีวิต อืม กระโดดตีครับ สำหรับตัวนี้มันต้องทำอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ อืม คือมันตีแรงมาก ตัวนี้มันต้องตีรัวๆอย่างเดียวนะครับ กระโดดตีอย่างนี้ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันจะตีเราครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโหดกันเลยทีเดียวเชียวครับ เพราะฉะนั้นผมจะแนะให้ใช้ธนูนะครับ มาดิ แน่จริงออกมาดิ อย่าเข้าไปใน หนีทำไมวะ โอ้ยแหลก อย่าหนี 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย ก็มันจะใช้ฆ่าไหม อย่าหนีดิ อือฆ่าทิ้งแม่ง มา นี่ครับพอ นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ได้จากเจ้าตัวนี้ครับ ผมแนะนำนะครับ วิ่งเข้าไปสู้กับมันเลยครับ เพราะเลือดมันน้อยครับ โอ้ย ตาย ตาย แต่ก็ควรที่จะมีธนูไว้บ้างนะครับ อืม อ้าว ยิงโดนม้าเฉยเลย แล้วก็ควรที่จะมีแอปเปิลทองด้วย แต่ผมว่าตัวนี้มันไม่ค่อยโหดนะ เพราะมันชอบวิ่งหนี ตัวนี้โหดมากครับ มันตีแรงมาก สมมติถ้าเราโดนดักอย่างนี้ล่ะ ผมจะไม่ยอมตายอ่ะ ตีมา เออ นั่งไงนั่งไงนั่งไง บอกแล้วว่าผมไม่ยอมตาย ผมไม่ยอมตาย ผมไม่ยอมตาย แค่ PvP ขนาดนี้ ไม่ยอมตายเว้ย ไอตัวอะไรอีกวะเนี่ย ยุง ยุง ไอ้ยุงบ้า ไหนวะ เฮ้ย ดำดินได้ด้วย ผมรู้จักมันนะครับ ตัวอะไรวะเนี่ย ยุง ที่มันจะปล่อยออกมาครับ เฮ้ย น่าจริงอย่าบินดิ เอาบินไม่ได้ เสียงมันน่ารำคาญมากเลย มาดิ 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 น่าจริงอย่าบิน โอ้ย นะครับอันนี้จะเป็นการสู้ครั้งสุดท้ายนะครับ ก็คือศัตรูอยู่ระยะไกลอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้เราทำอย่างนี้ครับ เอาไปตกปลา ให้มันเข้ามาใกล้เรานะครับ แล้วจากนั้นก็ตีรัวๆครับ อย่างนี้ครับ <coughs> อย่างนี้นะครับ ตีรัวๆอย่างนี้ครับ แต่ผมแนะนำนะครับ ทำอย่างนี้ครับ เจ็ดนาทีฮะ เออ นี่ครับ กดอันนี้เข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นเส้นอย่างนี้ครับ พออย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ คนตีตรงไหนมันก็โดนครับ แต่ต้องเอาเป้าไปเล็งนะต้องเอาเป้าไปเล็งตรงตัวมันนะครับ ก็คือผมถนัดอย่างนี้ครับ นี่นะครับ นี่ถ้าจะปรับเป็นเหมือนเดิมก็เข้าไปอันเดิมนะครับ <coughs> ตอนวิธีฆ่านี้ผมจะสอนครั้งสุดท้ายนะครับ มันก็จะพุ่งขึ้นมาอย่างนี้นะ แล้วจากนั้นเราเข้าไปตีมันเลย อย่าให้มันชาร์จ อย่าให้มันชาร์จได้ อย่าให้มันชาร์จได้ ถ้าไกลเกินไปก็เอาธนูยิงอย่างนี้ ไม่ยอมให้ชาร์จด้วย กลับมาแน่ เออนั่นแหละ นิ่งๆนั่นแหละ ดีมาก อืมครับ <coughs> โอ้ย วันนี้สอนละเอียดมากเลย ครับเคลียร์ก่อน โอเค ก็ทับ โอเค ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป ต่อต่อไปด้วยนะครับ <coughs> เออผมลืมบอกไปว่าเดี๋ยวผมจะทำเซิร์ฟปืนนะ อยากเล่นก็รอหน่อยนะ แต่ปืนอาจจะมีไม่เยอะแหละ เพราะว่ามันไม่ใช่ mod อะ ไม่รู้จะเอา mod หรือ add-on ดี ไม่เวลาใช้ mod มันชอบ bug อะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบก็ <laughs> พูดไปแล้วนี่หว่า ถ้าคลิปนี้ไม่ค่อยได้ยินก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็กรุณาเปิดเสียงให้เต็มอย่างนี้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ